ครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมพาเพื่อนๆมาอยู่กับ Benz SLK นะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้นะ นี่ครับดูครับ <laughs> เปิดประทุนหมดนะครับ นี่ครับ โอ้โห เปิดหลังคาครับ ไม่ใช่เปิดประทุนนะ นี่ครับ เห็นเห็นกันเลยนะครับ นี่ สวยงามมากๆครับสำหรับคันนี้นะ เป็นตัวสีบรอนซ์ ตัวนี้ปีจดปี 2011 นะครับ เป็น SLK 200 นะครับ นี่ครับ อันนี้เนี่ยผมใช้แค่รีโมทนะครับ ใช้รีโมทเนี่ยสามารถสั่งเปิดได้เลย หรือจะไปสตาร์ทเครื่องแล้วสั่งเปิดด้านในก็ได้เหมือนกันนะครับ มาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นอีกหนึ่งคันเป็น SLK นะครับ ตัว 200 นะ ตัวนี้เป็นตัวเปิดประทุนตัวรุ่นหายากแน่นอนครับนะสำหรับคันนี้นะ ออปชั่นใช้งานได้ครบหมดนะครับ แล้วที่เปิดประทุนเนี่ยใช้งานได้ครบไม่ต้องกลัวครับนะครับ เปิดปิดได้สบายเลยนะ ผมเอามาเปิดปิดเล่นเนี่ยโอ้โห ขับไปชมวิวไปนะ สุดยอดครับนะครับสำหรับคันนี้นะมาแนะนำอีกหนึ่งคันนะครับ นี่เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ติดต่อผ่านทางน้องเซลล์ได้เลยนะครับ นี่มาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะ ผมบอกได้เลยว่าคันนี้ติดสติกเกอร์มาเป็นของ Mercedes-Benz นะครับ ด้านข้างผมไม่ได้แกะออกนะ เพราะสวยครับนะครับ ฟิล์มให้เป็นฟิล์มสีดำนะ สวยงดงามเลยครับ เริ่มตั้งแต่ข้างหน้าเลยนะครับ เซ็นเซอร์หน้าทั้งหมด 6 จุดนะครับ แล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์ที่จะบอกภายในด้วยเวลารถเราถอยนะครับ มีครบหมดเลยนะครับกุญแจเป็นกุญแจน้ำเต้า ฝากระโปรงสวย กันชนสวย ประตูสวยนะครับ แก้มสวยครับ งดงามเงางาม ตัวจริงสวยมากครับ ไฟเลี้ยวพร้อมกระจกมองข้างนะครับ ประตูหลัง <laughs> ประตูหลังไม่มีครับ <coughs> กันชนหลังนะครับสะโพกหลังสวย งดงามเลยครับ เงางามมากๆครับ ฝาหลังสวย เซ็นเซอร์หลังอีก 4 จุดสวย ข้อคู่นะครับ ท่อสแตนเลสคู่อีก 2 ตัวนะครับ สะโพกหลังสวย ประตูสวยนะครับ แก้มสวยนะ ผมบอกได้เลยว่าสวยทั้งคันครับสำหรับคันนี้นะครับ นี่ กันชนหน้าสวยครับนะครับ ฝากระโปรงริ้วรอยจะมีสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองครับ โดยรวมแล้วผมถือว่าผ่านมากๆครับ งดงามมากๆนะครับ สมุดคู่มือพร้อมแล้วที่สำคัญที่สุดรถคันนี้วิ่ง 80,000 กว่ากิโลนะครับ <coughs> มาเปิดดูภายในกันนี่ครับ ภายในของเขานะครับ ก็ SLK มันก็จะเป็นคล้ายๆหนังกลับอะครับ เนี่ยครับจะเป็นคล้ายๆหนังกลับ แล้วก็เบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับ ซ้ายขวาเลยนะครับ นี่ครับพรมเพิ่มก็เป็นพรมก็พรมเดิมของเขาเลยนะครับเนี่ยครับด้านหน้าเก๊กเกอร์ก็จะเป็นคล้ายๆหนังกลับนะครับของ SLK เขาเลยนี่ครับ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ที่ผมบอกนะครับ เซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้อันหนึ่งนะครับนี่ที่เก็บของนะครับ มีครบหมดสมุดคู่มือมีพร้อมหมดนี่นะครับพวงมาลัย multifunction cruise control นะครับพวงมาลัยปรับไฟฟ้านะครับ มาเดี๋ยวมาเปิดดูกันต่อฝั่งนี้บ้างนะครับ สวยงดงามแน่นอนครับ ผมบอกได้เลยเป็นรถในฝันของหลายคนแน่นอนครับสำหรับคันนี้นะครับ นี่ครับ แผงคุ้มแผงข้างสวยครับ นี่ ปรับข้างเป็นไฟฟ้านะครับ เบาะนะ นี่ครับ โอเค ใช้ได้เลยครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ ว่าตัวรถนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดให้ดูนะครับ ว่าเวลาปิดแล้วเขาปิดยังไงนะครับ นี่ครับ ดูความสวยของเขานะ ผมบอกได้เลยว่าโอ้โหเอาไปใช้กับราคาเนี่ยสุดคุ้มมากเลย นะครับ <coughs> ผมขายได้ในราคาที่ไม่แพงคุ้มกว่านะครับ คุ้มกว่าที่อื่นแน่นอน คุ้มกว่ากันหลักแสนเลยอะนะครับ นี่ครับเนี่ยครับ ผมกดแล้วรีโมทเห็นไหมครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ แต่รีโมทต้องเข้าใกล้หน่อยนะครับ ถ้ามันไกลมากไม่ได้ครับ แป๊บนึงนะครับ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมครับ นี่ครับ จริงเขาปิดได้ไวนะ แต่เมื่อกี้ผมดึงรีโมทออกมาไกลสัญญาณมันจะหายไป นี่นะครับ มือผมก็ต้องกดรีโมทอยู่เห็นไหมครับ นี่ครับ แล้วเขาก็จะปิดนี่ครับ โอ้โห นี่ครับ นี่ กระจกมาตามมาเห็นไหมครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ SLK นะครับ สุดสวยนะ โอเคนะ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็เดี๋ยวติดต่อผ่านทางน้องเซลได้นะครับ ใช้งานได้ครบนะครับ กระจกอย่างที่ผมบอกนะครับ หลังคาใช้งานได้ครบหมดนะครับ ไม่ต้องกลัวครับ นี่ระบบไฮดรอลิกของเขาเดิมหมดนะครับ นี่ครับ สวยงดงามเนี่ยนะครับผมให้ดูอีกทีหนึ่งผมพยายามถอยออกมาหน่อยหนึ่ง นะครับ ได้เห็นการทำงานของเขา นะครับ ใช้เวลาไม่กี่วิครับ ปื้อ สวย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  โอเค งดงามมากๆนะครับ นี่พอปิดเสร็จปุ๊บกระจกก็จะวิ่งขึ้นไปนะครับ โอเคนะ เป็นอีกคันหนึ่งที่แนะนำขับสนุกมากเลย ผมว่าไปขับใช้มาแล้วครับนะครับ โอเค ขับดีขับนิ่ง ขับเงียบเลยขับสนุกมากอะครับนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ